สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพฤหัสที่ 28 สิงหาคมเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีสาระและมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame Week เนาะ Time Frame Week นะครับ สิ่งที่เราได้เห็นล่าสุดคือ Time Frame Week ได้มีการดึงไส้กลับหลังจากที่มีการกดตัวลงมาทำ low ไว้ที่ 33 3351 ถูกไหมครับ จากนั้นก็ดึงไส้กลับ เห็นไหมครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการที่เป็นการเบรกบ้าง sideway ขึ้นบ้าง แล้วมาชนต้าน week ในที่สุดที่เป็นต้านจุดกลับตัว จากนั้นก็ยกตัวขึ้นทำ high แต่ตอนนี้ทำ high แต่ยังไม่ถึงต้าน day เห็นไหมครับ แล้วก็ต้าน 3,400 ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อย 3,400 แล้วจากเนี้ยตอนเนี้ยกำลัง sideway อยู่ว่ากราฟ week จะทำยังไง วันนี้ week อาจจะมีการยกตัวขึ้นเบรกต่อหรือเปล่า จะมีการยกตัวขึ้นเบรกต่อหรือเปล่า แต่ไม่ชนต้านนี้ จากนั้นค่อยดึงไส้กลับหรือไม่ ภายในพรุ่งนี้วันศุกร์ถูกไหมครับ อาจจะเบรกขึ้นไปก่อน แล้วค่อยดึงไส้กลับมาก็ได้ เป็นไปได้ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องระวังว่า week เนี่ย ตอนเนี้ยเราอาจจะยัง buy ได้อยู่ถ้ามันย่อ แต่เราก็ต้องระวังว่าถ้ามันดึงไส้กลับเยอะๆ เราจะมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงเยอะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ ก่อนที่จะเล่นเนาะสำหรับ week ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นตัวเราต้องดูก่อนว่าวันนี้มันจะมีการเบรกต่อไหมสำหรับ week ถ้ามีการเบรกต่อพรุ่งนี้อาจจะมีการดึงไส้กลับเยอะพอสมควร แต่ถ้ามันไม่เบรกต่อแล้วมันดึงไส้กลับภายในวันนี้เลยก็ต้องดูกันอีกทีนึงว่าเราจะทำยังไง เพราะว่าการดึงไส้กลับแบบนี้มันคือการปิด position ฝั่ง buy ถูกไหมครับ ที่มันสะสม volume ฝั่ง buy มาด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วยเนาะว่ามันจะทำยังไง ส่วนใน time frame day นะครับ ล่าสุด time frame day ได้จบแท่งเทียนแท่งที่แล้วสำเร็จไหมสำเร็จครับ สร้างเนื้อเทียนสำเร็จด้วยเห็นไหมครับ ปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้แล้วก็ยกตัวขึ้นทำ high ถูกไหมครับที่ 3399 แต่ไม่ชนต้าน 3,400 จากนั้นดึงไส้กลับ แล้วตอนนี้เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ ยกตัวขึ้นทำไส้ ไม่รู้ว่าจะทำไส้โดยการชน 3,400 ไหม หรืออาจจะแค่ยกตัวขึ้นทำไส้ ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า เพราะไส้ของแท่งก่อนหน้าก็เหมือนต้านอย่างหนึ่งเหมือนกันถูกไหมจากนั้นอาจจะดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงชนรับหรือไม่ไม่รู้ แต่ทีนี้แนวต้านเนี้ยถูกทำลายแล้วใช่ไหมครับ แนวต้านเห็นไหมที่ผมตีไว้ตรงเนี้ย แนวต้านตรงเนี้ยถูกทำลายหรือยังครับ ถูกทำลายแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะลบแนวต้านนี้ก่อน เพราะถูกทำลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นแนวต้านนี้ถูกทำลายแล้วเราเห็นละ แนวต้านใหม่อยู่ที่ตรงนี้ไง แนวต้านจิตวิทยาหลักร้อย 3,400 แล้วก็แนวต้าน day จุดกลับตัวของ day ซึ่งเห็นแล้วว่า อะไรครับ เห็นแล้วว่าอะไร เห็นแล้วว่ากราฟมันค่อยๆยกตัวขึ้นมาใกล้ๆแนวต้านแล้ว เท่ากับว่าแนวต้านนี้ อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนี้ แล้วมันมีการยกตัวขึ้นมาชนต้าน นะครับ ถ้ามันชนแปลว่ามันล่อ sell กราฟก็ต้องเบรกพร้อมเบรกหรือไม่ก็จะชนต้านล่อ sell แล้วก็ sideway ไปกลับไปกลับสักระยะหนึ่งเพื่อล่อให้คนทั้ง buy ทั้ง sell ทั้ง buy ทั้ง sell จนสุดท้ายแล้วก็จะเบรก เห็นภาพไหมครับ เนาะ เพราะว่ามันก็เคยทำมาแล้วถูกไหมครับเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย sideway มาเป็นวันๆเลยไหมครับ มายกตัวขึ้นดึงไส้กลับมาที่เห็นไหมยกตัวขึ้นชนต้าน ยกตัวขึ้นไป ตรงนี้กลายเป็นแนวรับ ดึงไส้กลับมาที่แนวรับ ชนแนวรับ แล้วก็ sideway ไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยเห็นไหมตอนนี้ก็ยกตัวขึ้นล่อ sell แล้วก็เบรกเคลียร์จากนั้นก็กดตัวลงเคลียร์เห็นไหมกดตัวลงมีคน buy ก็กดตัวลงเคลียร์เสร็จปุ๊บดึงไส้กลับมาที่ แนวต้านถูกไหมครับยกตัวขึ้นไปมันก็กลายเป็นแนวรับกดตัวลงมามันก็กลายเป็นแนวต้านถูกไหมวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนสุดท้ายแล้วเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ทุบลงมา สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell แล้วก็ทุบลงมาในที่สุดเห็นไหมครับเคลียร์ไปเคลียร์กลับเคลียร์ไปเคลียร์กลับเนี่ยคือฉลาด เนี่ยคือความฉลาดของตลาดเนาะ ซึ่งเราจะตกหลุมพรางมันตลอดเวลาเวลาเราเล่น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเราผิดหรือว่าเราไม่ฉลาด แต่มันคือสิ่งที่ตลาดเขาอ่านใจเราออกแล้ว เขาศึกษาเราแล้วว่าเราอะเล่นตามอย่างนี้ เพราะว่านี่คือจิตวิทยามนุษย์ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลามัน sideway อยู่แถวๆ3,400อะเราไม่ควรที่จะเล่น เพราะถ้าเราเล่นแปลว่าเรายอมที่จะให้ตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยงถูกไหมครับ แล้วเวลาเรายอมให้ตัวเองไปเล่นกับความเสี่ยง เท่ากับว่า เราก็ปล่อยให้ตัวเองโดนลากโดยที่มันไม่ใช่ ความจำเป็นที่ถูกลากด้วยซ้ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราเล่นเราเล่นอย่างระมัดระวังเนาะเราจะต้องไม่ออกออเดอร์ในจุดที่มันไม่ควรออก นะครับ สำหรับ day ก็ประมาณนี้เนาะเห็นไหมครับ มันยังไม่ได้ชนต้าน เพราะฉะนั้น day อ่ะสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นคือหวังให้มันกดตัวลงมาชนรับ อย่างน้อยสุดจะทำลายได้ไม่ทำลาย จะทำลายหรือไม่ทำลายไม่รู้แต่อย่างน้อยสุดคือชนรับ ถูกไหมแล้วกดตัวลงมาผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ เราก็ค่อยหาไม้ buy อีกทีนึงก็ยังได้ ถูกไหมครับ แต่หากว่าจะ buy ตอนนี้ก็ต้องระวัง หรือว่ากดตัวลงทำไส้แล้ว buy ก็ต้องระวัง เพราะถ้ามันชนรับล่อ buy เท่ากับว่ามันก็พร้อม break break ก็คือทุบลงมานั่นแหละเนาะแต่ถ้าเกิดว่ากดตัวลงมาแล้วไม่ชนรับดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ผมว่าอันนี้ก็พร้อมชนต้านเหมือนกัน แล้วก็พร้อมเบรกไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆเนาะก่อนที่จะเล่น แต่ที่เราเห็นคืออะไรครับ สามเหลี่ยมได้สร้างแคบลงเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัด เนาะ ไหม เนี่ย แคบลงไหมชัดเจนไหมครับชัดเจน สามเหลี่ยมมันสร้างแคบลงแล้วแคบลงเรื่อยๆด้วย ถูกไหมครับ เราดูใน time frame week time frame week ยังเห็นได้เลยว่ามันสร้างแคบลง เห็นไหมครับตรงเนี้ยเนี่ยสามเหลี่ยมแคบลงแคบลงแล้ว ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ชัดอยู่แล้วว่ากราฟมันพร้อมที่จะไปต่อ มันไม่ได้ว่า มันจะ sideway อย่างนี้ไปได้นานนานๆไปได้เรื่อยๆอันเนี้ยคือบ่งบอกแล้วว่า มันพร้อมที่จะใกล้กำลังจะเบรกจริงๆแล้วอาจจะเบรกภายในตรงนี้เลยก็ได้ อาจจะเบรกทำ high แต่ไม่ทะลุ high ไม่ทะลุจุดกลับตัวตรงนี้ไม่ทะลุ high ไส้ก็ได้แล้วดึงไส้กลับมาอยู่ในกรอบก็ได้ แล้วก็ทุบลงมาแรงๆ โดยการที่เห็นไหมล่อเห็นไหมยกตัวขึ้นนะเราเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่ง คือกราฟยกตัวขึ้น ล่อ sell แล้ว break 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 ไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ไม่ถึงต้านสุดท้ายแล้วก็ต้านนี้ จากนั้นก็จะดึงไส้กลับมาอยู่ในกรอบล่อ sell เพื่อเคลียร์ volume ของ sell เห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell แล้วก็เบรกไปให้คน sell ตายคน sell ตายเสร็จปุ๊บกราฟก็จะดึงไส้กลับมาอยู่ที่ตรงกลาง แล้วเดี๋ยวพอมันกลับมาที่ตรงกลางปุ๊บมันก็วิ่งกลับมาหาตรงกลางถูกไหมสุดท้ายก็กดตัวลงมาล่อ buy ตรงนี้ ล่อ buy ล่อ buy ล่อ buy ใน time frame เล็กลงแล้วก็ทุบลงมาในที่สุดคน buy ตายกราฟก็กลับมาที่ตรงกลางได้ อย่างน้อยสุดก็จนกว่ามันจะบีบเข้าสามเหลี่ยมที่แคบที่สุด ที่ตลาดจะต้องเลือกเบรกสักทางแล้วที่จะเบรกแล้วก็กินฝั่ง buy หรือฝั่ง sell แล้วก็ไปไกลๆเลยไปยาวๆเลยถูกไหมครับแต่ตอนนี้ตลาดยังทำแบบนี้ได้ก็คือยกตัวขึ้นชนต้าน ถูกไหมครับผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านไม่ถึงต้านสำคัญ แล้วล่อ sell แล้วไปเคลียร์ volume ของ sell คน sell ตายเสร็จปุ๊บกราฟก็ต้องกลับมาตรงกลางเพื่อให้ตลาดได้เปรียบ เห็นไหมครับแล้วก็กดตัวลงชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็กลับขึ้นมาตรงกลางให้ตลาดเป็นคนได้เปรียบไม่ใช่ให้คนทั่วไปไม่ใช่ให้เมาได้เปรียบเห็นไหมครับกราฟก็เลยต้องทำแบบนี้ แต่ถามว่าถ้ากราฟทำแบบนี้เรื่อยๆอ่ะมันมีข้อเสียไหมมันมีข้อเสียครับเพราะคนก็จะเริ่มจับจุดได้เหมือนกัน ว่ากราฟจะไปกลับตัวแถวๆไหน เห็นไหม มันจะต้องมีจังหวะที่มันจะต้องเบรกแล้วก่อนที่มันจะบีบกรอบสามเหลี่ยมแคบที่สุด ถ้าคนเริ่มเข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่มักจะเล่นแค่เข้าใจแค่กรอบ sideway ใน time frame ที่เล็ก คนมักจะเล่นใน time frame ที่เล็กได้มากกว่าที่จะมาดูใน time frame ใหญ่จริงๆแล้วคนทั่วไปบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกใน time frame ใหญ่มันคือการ sideway อยู่ เพราะฉะนั้นพอเขาไม่รู้กราฟก็สามารถบีบแคบลงได้เรื่อยๆเห็นไหมแต่ time frame เล็กอะบางครั้งกราฟจะบีบให้แคบที่สุดไม่ได้เพราะว่าคนเขาเล่นรอบได้ พอคนเขาทำรอบได้ปุ๊บคนเขาเริ่มเข้าใจคนเขาเริ่มได้เปรียบตลาดแล้วกัน กราฟก็จะเบรกก่อนที่มันจะบีบแคบแคบจนสุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูให้ออกว่าตรงไหนคือสามเหลี่ยม แล้วตรงไหนคือสามเหลี่ยมตรงไหนคือ จุดที่ตลาดจะได้เปรียบก็คือตรงกลาง ถูกไหมครับยกตัวขึ้นล่อ buy แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็จะกลับมาที่ตรงกลาง กดตัวลงล่อ sell เอยกดตัวลงล่อ buy พูดผิดนะ กดตัวลงล่อ buy แล้วก็กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เคลียร์เสร็จก็กลับมาที่ตรงกลาง ยกตัวขึ้นล่อ sell แล้ว break ไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็วิ่งกลับมาที่ตรงกลาง แล้วจนสุดท้ายแล้วมันแคบลงจนมันไม่เบรกไปทางใดทางหนึ่งมันต้องเบรกไปแล้วเท่ากับว่ามันก็ต้องเลือกทางที่จะเบรกแล้วก็บินไปเลยถูกไหมครับ หรือไม่ก็ทุบไปเลย เนาะ แล้วก็เป็นการที่บินแล้วบินแล้วเคลียร์หนักมากล่อให้คน sell ไปเรื่อยๆหนักมากจนสุดท้ายแล้ว พอคน sell ตายหมดก็จะกลับตัวข้างบน ก็เหมือนกันถ้าทุบลงมาล่อ buy แล้วก็ทุบลงมาอย่างหนัก เพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy โดยการที่เคลียร์ให้แบบเคลียร์ละเอียด ให้ตายให้ล้างพอร์ตให้หมด จากนั้นค่อยมากลับตัวข้างล่าง แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ ถูกไหมครับ หรือไม่ก็ทุบลงมาหนักแล้วค่อยดึงไส้กลับ อันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นทำไมถึงเวลาเล่นอ่ะทำไมถึงต้องจำเป็นที่จะต้องมีพอร์ตใหญ่ หรืออย่างน้อยสุดเล่นโดยการที่เรารู้ว่าเราควรเปิดตรงไหน ไม่ควรเปิดตรงไหน นั่นคือเหตุผลที่ เวลากราฟมันทุบละเอียด เวลากราฟมันบิน มันบินแบบบินยับเลยอ่ะ เราจะแก้ปัญหาไม่ทัน กว่ามันจะกลับมาให้คุณเคลียร์บางครั้งก็เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ถูกไหมครับ คุณก็เคยเห็นกันอยู่ไหมว่า บางครั้งกว่ากราฟจะกลับมาให้คุณได้แก้ไม้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ถูกไหม อย่างเช่นเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยที่คุณโดนล่อ sell กันเนี่ยคุณโดนล่อ sell มัน break ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม เบรกขึ้นไปล่อ sell ถูกไหมครับ แล้วคุณบินขึ้นไป แล้วนี่สมมติคุณติด sell ติด sell คุณคิดดูว่ามันบินไปไกลแค่ไหนกว่ามันจะกลับมาเนี่ย1อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์4อาทิตย์5อาทิตย์5สัปดาห์กว่ามันจะกลับมาให้คุณได้แก้ไม้ sell ถ้าคุณติดไม้ sell อยู่ แต่คนส่วนใหญ่มักจะโดนล่อ sell จนล้างพอร์ตแล้ว หรือไม่ก็พอมันกดตัวลงมาให้คุณได้แก้ไม้ sell คุณก็ไปติด buy ข้างบน ถูกไหมครับ เพราะคุณโดนล่อ buy อยู่ข้างบนแล้ว เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับ แทนที่เราจะได้ buy จากข้างล่าง ถูกไหมครับ แล้วมันกลับตัวปุ๊บเราได้ buy จากข้างล่าง มันยกตัวขึ้นไปเราไปปิด buy ข้างบน แล้วเราก็ได้ไม้ sell จากข้างบนลงมาข้างล่าง แต่เรากลับไปโดนล่อ buy ข้างบน โดนล่อ sell ข้างล่างซะงั้น เห็นความที่มันกลับตาลปัตรไหม จริงๆแล้วเราอ่ะต้องได้ buy ข้างล่างไป sell ข้างบนถูกไหมครับ แล้วก็ได้ข้างบน ได้ sell ข้างบนมา buy ข้างล่าง ถูกไหม เออ มันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้กลายเป็นว่าเราชอบไปติด buy ข้างบน เพราะว่าพอมันยกตัวขึ้นสูงๆ คุณติด sell ข้างล่างคุณก็ต้องไป hedge ข้างบนอีก ถูกไหมคุณต้องไป hedge buy พอมันกลับลงมาให้คุณได้แก้ไม้ sell ไม้ buy ก็ยังติดอยู่ สุดท้ายคุณแก้ไม้ sell เสร็จคุณก็ต้องมา hedge sell อีก ถูกไหม hedge ไป hedge กลับ hedge ไป hedge แบบ hedge กลับสุดท้ายพอร์ตก็ไม่ได้แบบ คือพอร์ตไม่ได้เป็นพอร์ตโล่งสักทีที่จะเปิดออเดอร์ดีๆสักครั้ง เพราะอะไร hedge ไป hedge กลับ พอไปแก้ไม้ล่างได้ เอ้าก็ต้องแก้เหมือนเดิมเพราะอะไรครับ คุณติดไม้ hedge อีกแล้ว คุณก็ต้องกลับมา hedge เหมือนเดิม คือสุดท้าย hedge ไป hedge มาคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้จนวันหนึ่ง คุณมีการ hedge ผิดพลาด คุณมีการ hedge ผิดพลาดเพราะอะไร คุณตัดสินใจที่จะ cut ไม้ใดไม้หนึ่งละ ถูกไหมครับ สมมุติว่าคุณติด buy ข้างบนแล้วคุณติด sell ข้างล่างแล้วมันยกตัวขึ้นมาหน่อยนึง อ่ะสงสัยมันจะขึ้นไปหาไม้ buy เราละ ยอม cut sell ซะ พอ cut sell เสร็จปุ๊บอยู่ดีๆกราฟ วันดีคืนดีกราฟไม่เป็นใจ สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell กลางคัน แล้วทุบลงมาชนรับ แล้วทุบลงมารุนแรงมาก แล้วคุณจะทำยังไง ถ้าคุณติด buy อยู่ข้างบน แล้วก็อุตส่าห์ cut sell ไปแล้ว cut sell ด้วยเป็นการ cut balance ไปด้วยถูกไหม พอ cut balance ไปด้วย แล้ว buy ก็ยังติดเยอะอยู่ แล้วคุณคิดว่ามันกลับตัวแล้วดีแล้ว cut sell เสร็จยกตัวขึ้นไม่ทันไร ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน ดึงไส้กลับบางทีไม่ได้เฝ้ากราฟอยู่ ดึงไส้กลับมาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับ แล้วทุบลงรุนแรงในที่สุด แล้วคุณทำยังไง เห็นไหมครับ นี่คือฉากหรือ scenario ที่เห็นบ่อยๆ ที่แบบว่าเวลา cut เนี่ย คุณไม่เข้าใจกราฟจริงๆ แล้วคุณไป cut สุดท้ายแล้วคุณเสียเปรียบกราฟวิ่งสวนคุณ อาจจะมีบางคนที่ cut แล้วรอด แต่บางครั้งอ่ะด้วยความที่คุณ hedge ไป hedge มาคุณไม่เข้าใจอยู่แล้วว่ากราฟแบบไหนมันจะขึ้นจริง มันจะลงจริง แล้วเสร็จปุ๊บพอคุณ cut แบบผิดๆคุณก็โดนลากยาว ถูกไหมครับ ก็แล้วคราวนี้ก็จะลากจนแตก ถูกไหมเพราะว่าเวลาคุณ cut แบบนี้ไป คุณมักจะรู้คิดว่ามันน่าจะขึ้นไปยาวแล้วล่ะ แล้วคุณก็ cut พอ cut เสร็จปุ๊บแล้วคุณไม่ได้เปิด sell stop ไว้ด้วย sell stop เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่ว่าถ้ามันทุบลงมาเกินกว่าเท่านี้ แล้วคุณจะ hedge sell เหมือนเดิม สุดท้ายแล้วมันทุบลงยับเลย เพราะว่าคุณหวังว่ามันจะกลับขึ้นไปหาไม้คุณให้คุณได้แก้ไม้ buy แล้ว สุดท้ายมันทุบลง แล้วทุบหนักกว่าเดิมด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังต้องระวังในการเล่นอย่างแท่งนี้เห็นไหมครับ ทุบมาหนักมาก เห็นไหมทุบมาหนักมาก แล้วสุดท้ายดึงไส้กลับ เห็นไหมรอให้คน follow sell สุดท้ายดึงไส้กลับมาหมดแท่งอ่ะ คุณคิดดูเดี๋ยวว่ามันอันตรายแค่ไหน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นถึงต้องให้คิดเยอะๆทำการบ้านเยอะๆนะครับ การเทรดไม่ใช่การที่เราไปทำงานเหมือนต้องไปลุยต้องแบบ ตะบี้ตะบัน ไม่จำเป็นครับ การเทรดคือการที่ เราวางออเดอร์แม่นๆ จากการวิเคราะห์อย่างละเอียดของเรา วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแบบครบชุดเลย จากนั้นวางออเดอร์แม่นๆ แค่ออเดอร์เดียว2ออเดอร์3ออเดอร์อย่างมาก หรือไม่ก็ตั้ง buy limit ไว้เลย ถ้ามาชนหนึ่งไม้ก็ไม่เป็นไร ชนสองไม้ก็ไม่เป็นไร สุดท้ายแล้วชนสามไม้ก็ดูแล้วว่าถ้าชนไม้ที่สามแล้วไปชนรับสำคัญแปลว่ามันต้องลงต่อทีเนี้ยแหละสามไม้นี้เราถือได้นานแค่ไหน เราถือได้ไกลแค่ไหน เราต้องคำนวณด้วยเนาะ สำหรับ week ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมาก แต่แค่อยากจะอธิบายให้ฟังว่าเนี่ย มันมีสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นระวังด้วย Time Frame H4 นะครับ แท่งนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame H4 ต่อ เพราะว่า day ผมก็อย่างที่ผมได้บอกเนาะ day ก็มีสิทธิ์ที่จะสร้างจุดกลับตัวได้ตรงนี้ เพราะว่าเงื่อนไขก็คือ ยกปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าถูกไหมครับ แล้วก็ไม่มีไส้มาขวางด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้ เท่ากับว่า day สามารถที่จะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จได้เนาะเงื่อนไขของ day ที่จะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จได้ก็คือตรงนี้ ส่วน H4 ล่ะ H4 ก็เงื่อนไขก็เหมือนกัน สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ เพราะฉะนั้น H4 ถ้าจะกลับตัวตรงนี้เลยก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการกลับตัวที่ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับ ถือว่าเป็นจุดกลับตัวที่แค่มี doji อยู่ตรงกลาง ก็เป็นแนวต้านได้เหมือนกัน doji ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้า H4 กลับตัวตรงนี้เลย มีการกดตัวลงชนรับถูกไหมครับ แล้วทำลายรับได้เท่ากับว่า price action การกลับตัวฝั่ง sell ของ H4 ได้สร้างสำเร็จและสมบูรณ์แล้ว ถ้ามันทำลายแนวรับได้นะ แต่ถ้ามันทำลายไม่ได้ แปลว่ายังครับ สิ่งที่เราต้องรอตอนนี้คือ H4 ต้องทุบลงมาชนไส้ทะลุไส้ถูกไหมครับ คือการเริ่มล่อ buy แล้วทะลุไส้แล้วกดตัวลงมาชนรับ ถ้ามันกดตัวลงมาไม่ชนรับแปลว่า H4 ยังไม่ได้ล่อ buy ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับแล้วเท่ากับ H4 ล่อ buy ก็ต้องทุบลงมาต่อ ทีนี้ถ้ามันทุบลงมาต่อก็ต้องดูว่า H4 จะสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สมบูรณ์ไหมถูกไหมครับ ถ้ามันปิดแท่งเทียนเป็นแท่งแดงแต่ยังไม่ทำลายรับได้ ยังทำลายรับไม่ได้ นั่นคือการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ สมบูรณ์ก็ต้องรอให้มันมีแท่งที่กดตัวลงมาชนรับ แล้วปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่ารับ นั่นคือการที่สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จและสมบูรณ์แล้ว แล้วแข็งแรงด้วยเนาะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรอถูกไหมครับ ตอนที่มันยกตัวขึ้นเราทำได้แค่อย่างเดียวคือทำได้แค่ sell เราไม่สามารถที่จะ buy ได้ด้วยซ้ำตอนนี้ จนกว่ามันจะกดตัวลงมา ถ้าจะ buy ก็คือกดตัวลงมาไม่ถึงรับเรา buy ได้ แต่ก็ระวังนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่มันจะสร้างจุดกลับตัวก่อนที่จะถึงแนวต้านสำคัญ จริงๆแล้วถ้ามันชนแนวต้านสำคัญทิ้งไว้แล้ว แล้วมันสร้างจุดกลับตัวเนี่ยผมมองว่ามันคือการสร้างจุดกลับตัวเพื่อล่อ sell แต่ในเมื่อมันยังไม่ได้ชนทิ้งไว้ แล้วมันสร้างจุดกลับตัวตรงนี้แปลว่า price action กลับตัวการกลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ สามารถที่จะลงต่อได้ยาวๆ เพราะฉะนั้นระวังในการโดนล่อ buy ด้วย ก็อย่างที่ผมบอกว่า เวลามันขึ้นไปสูงๆ คุณมักจะโดนล่อ buy กันถูกไหมครับ เวลามันกดตัวลงมาไล่ชนรับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่ห้ามโดนล่อ buy เลย รอให้ price action การกลับตัวฝั่ง sell สร้างก่อน ถ้า price action การกลับตัวฝั่ง sell สร้างไม่ได้ กดตัวลงมาไม่ชนรับคุณ buy แล้วถ้ามันชนคุณต้องยอม cut เพราะว่าคิดไว้เลยว่ามันจะล่อ buy มันจะทุบลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วย ไม่โดนล่อ buy ไม่โดนล่อ sell นะครับ ตรงนี้เนาะอันตรายแต่ถ้ามันชนต้านเท่ากับว่ามันก็พร้อมที่จะเบรกคุณก็ต้องไปรอ sell ข้างบนเลย ก่อนที่จะถึงอีกต้านซึ่งเป็นต้านสำคัญนะครับ แต่ถ้ากดตัวลงมาจะ buy ก็ต้อง buy โดยที่รู้ว่ามีสิทธิ์ที่จะชนรับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะทุบต่อ ถ้าเป็นผมผมก็รอให้มันชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ก็คืออย่างน้อยสุดผมจะ buy ที่ไส้นี้ เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามัน ทำลายรับไม่ได้มันดึงไส้กลับหมดแท่ง ผมก็จะมีไม้ buy ไปชน ถ้ามันจะไปชน 3,400 แค่นั้นเองนะครับ เนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ over lot ไม่ overtrade อย่างที่ผมเคยได้บอกอยู่ตลอดเวลาเนาะ เล่นให้ปลอดภัยที่สุด รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ดี ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนั้นอ่ะคือจะทำให้คุณอยู่ในตลาดได้นาน แล้วถึงจะเรียกว่าชัยชนะ ชัยชนะจากตลาดที่แท้จริง ถ้าการที่คุณจะชนะวันนี้พรุ่งนี้แล้วคุณก็ไปแพ้วันมะรืน มันก็ไม่ได้คุ้ม มันก็ไม่ได้เรียกว่าชัยชนะ เพราะชัยชนะต้องทำได้ต่อเนื่อง เพราะความสำเร็จต้องทำซ้ำได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ